สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคนนะคะ มาพบกับไอวี่นะคะ วันนี้นะคะไอวี่นะคะจะมารีวิวของที่ใหม่นะคะ จากร้านทอฟฟี่ค่ะ ร้านทอฟฟี่นะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะโอ้ยของแบบโอ้ยอยากได้หมดร้านเลยแบบ โอ้ยน่ารักสกุชชี่ใหม่เยอะมากนะคะ ถูกด้วยนะคะ แต่เราก็เลือกซื้อมาแค่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่า แม่มีงบให้ซื้อแค่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อปากกาจิ้มปากกาที่มันจิ้มแบบจิ้มโทรศัพท์ไปนะคะ ก็เลยแบบได้แค่ซื้อสกุชชี่นะคะอย่างเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าซื้ออะไรมา ค่ะของที่ซื้อมานะคะก็ต้องเป็นสกุชชี่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าเนื่องจากแบบหมาเรานะคะหรือสุนัขเราเนี่ยแหละ มันเห่านะคะ เพราะว่าแบบรักพ่อมากนะคะ พอได้ยินเสียงรถพ่อก็จะเห่าเห่าเห่าเต็มเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาดูข้างในนะคะ ก็จะมี อย่างแรกแอบเห็นแล้วเพิ่งเห็นนะเนี่ย ซื้อเหมือนซื้อปุ๊บได้ของแถมอันนี้เราไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้เป็นของแถมมาเนาะแล้วก็ยังไม่เคยกินเลยนะคะ ก็เลยจะมาลองกินกันนะ เห็นแล้วแหละแบบอยากกินก็ไม่รู้จะกินยังแบบอยากกินนะคะ แต่วันนี้ไปเดินที่เซ็นทรัลใจมาใช่ไหมแล้วก็แบบตามหาไงอะเขาเรียกว่าอะไรอะเราตามหาพวกของไอเนี่ยมาม่าเกาหลีอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะเมื่อกี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะเมื่อกี้พ่อเราเรียกนะคะ ค่ะแกะมาแล้วกลิ่นแบบส้มๆอ่ะมันจะเป็นรูปร่างเหมือนตัวปั๊มอะกินได้ปะเนี่ยเฮ้ยกินไม่ได้อะเพื่อนๆมันกินได้อะนี่ไง มันกินได้ปะวะเมื่อกี้มันแบบอ๋อเขาให้เรานะคะ ไปอมมันก่อนนะคะ แล้วก็มาแปะที่กระดาษค่ะ เป็นรูปร่างอย่างนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ อร่อยนะเราขอมาดูลายกันก่อนนะคะ มีลายอะไรบ้าง โอ้โหมีตั้งสี่อันเลยอะก็จะมีลายหัวกะโหลกนะคะ แล้วก็ลายหัวกะโหลกสีเขียวเหมือนกัน ลายแม่มด ถ้ากินไม่ได้ก็ท้องเสีย แต่ก็ใหม่ๆอร่อย อันนี้เป็นส้ม อันนี้มันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆอ่ะ มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่มันแบบตอนแรกอะอมไปมันขม หลังมันก็เริ่มอร่อย เก็บ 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 เดี๋ยวไปกินต่อ กินต่อ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอของจริงกันเลยว่าเราซื้ออะไรมานะคะ ค่ะ ของจริงก็มาให้อยู่เลย ปากเต็มปากเลยค่ะ สกุชชี่ขาไก่ค่ะ อื้อหือ หลังรสชาติเริ่มขมมา สกุชชี่ขาไก่ค่ะ นี่นะ ใหญ่มากๆเลย ใหญ่เท่าหน้าเราเลยนะคะ มาดูข้างในกันเลย อุ้ย ไม่กล้าบีบอะ งั้นเราจะลองบีบให้ท่านผู้ชมดูครั้งเดียวค่ะ กลัวแพ็กเกจมันยับ เราค่อยไปบีบข้างในกันนะ เรามาดูบีบข้างใน เดี๋ยวมาเอาออกให้ดูเลยนะคะ นี่นะ นิ่มมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สโลว์มากๆเลยนะคะ ก็สำหรับมันเป็นไม้ได้ด้วยนะ เป่าเป็นหอย หอยสังข์อะ เป่า นิ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ สีนิ่มมาก โอ้ my god นิ่มมาก เขาเรียกว่าสกุชชี่ขาไก่นะคะ ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ ใหญ่กว่ามือเรา นิ่มสโลว์แบบ โอ้ my god ข้างหลังมันเหมือนขนมปังจริงเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ความนิ่มของมันนะ โอ้ my god ดูดิ โอ้ อันนี้แม่ซื้อให้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้มองข้างบน มัวแต่มองข้างล่าง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับคลิปนี้นะคะ กับขาไก่นะคะ แล้วก็อย่าลืมลองมาซื้อที่ร้านทอฟฟี่กันนะคะ อัปเดตใหม่กันเยอะมากเลย บ๊ายบาย